ได้มาสดสดร้อนร้อนครับ ดึงเบ็ดลงในน้ำเลย ตอนนี้แล่นลงไปเอาในน้ำ สวัสดีครับนานาทุกท่าน มื้อนี้เออีสานในกรุงครับ มาผสมเหยื่อนะครับ ให้เบิ่งมื้อนี้สิเป็นเหยื่อสูตรลุงนะครับ นี่ เหยื่อตกปลา ลุงนะครับ มื้อนี้สิมีเซตเป็นเซตลุงลุงนะครับ เราสิหมักไว้เป็นน้ำผลไม้รวมแล้วก็กะทินะครับ หมักไว้เพื่อที่จะไปตกปลาให้ ตกปลาจีนนะครับ เพื่อจะกินออกเปรี้ยวๆแหน่ เปรี้ยวหนักเลยล่ะ เอาเปรี้ยวแบบ แบบเข้าใกล้บ่ได้แบบแหยดดังเลย <laughs> บาดนี้มาเบิ่งส่วนผสมว่ามีหยังแหน่ นี่ ขนมปังนะครับ อันนี้ลำ ลำสอง ไผ่เขียว ไผ่เขียวกะทินะครับ ไผ่เขียวซื่อๆ สิเป็น กะทิมะพร้าว แล้วก็น้ำผลไม้รวม ดัตมิลเป็นขวดใหญ่นะครับ ใส่ขวดใหญ่เลยจั่งสิพอ ไปเอามาผสมกัน ใส่ไผ่เขียวกะทิลงไปก่อน ใส่เขียวกะทิครับ แล้วก็ ลำคั่วนะครับ มันสิหลายโพดว่ะ <laughs> สิเต็มถ้วยแล้วอย่างละโลนะครับ ใส่อย่างละโล เดี๋ยว ผสมบ่เบิดนะครับ เพราะว่ามันสิเต็ม มันสิบ่เป็นหัวเชื้อ เฮ็ดให้มันเป็นหัวเชื้อซื่อ ตัวที่สองเป็นไผ่เขียวนะครับ เป็นไผ่เขียว อันนี้คือเป็นเครื่องซองนะครับ ที่ผมสิใส่อยู่นะ เข้าดี เข้าอยู่นะครับ ปลานิลเข้าดี ไผ่เขียวของ อัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งครับ ตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งเอาไว้หยังเอาไว้ผสมหน้างานให้มัน ถ้าเราสิตกอย่างอื่นเราก็กินเบาลงนะครับ ต่อไปสิเป็นนี่ครับ เทเลยครับ ทั้งส้มทั้งเปรี้ยวล่ะ เป้าหมายของเราคือตกปลาจีนนะครับ <laughs> รอบที่แล้วนี่ฟ้าวไปนะครับ อุปกรณ์บ่พร้อม มือใหม่นะครับ มือใหม่ บ่ได้เก่งนะครับ กะทิเป็นมือใหม่นะครับ หัดตก หัดตกปลาใหญ่ เบิ่งเขาเจ้าถามพวกน้าๆที่เพิ่นไปก่อนนะครับ เราต้องถามนะครับ ถ้าบ่รู้ก็ต้องถาม โอเค ต่อไปก็ ทำการขยำให้เข้ากันนะครับ น้อยโพดก็บ่ถึงนะครับ หลายโพดก็ บ่กุม บ่เข้ากันอีก เอาส่วนพอดีครับ เนี่ยพอดีเลย กำลังเหลวๆ พร้อมตกเลยเลยนี่ หอมนะครับ นี่เหนียวๆแบบนี้ครับ ไว้จักอาทิตย์หนึ่ง ไว้จักอาทิตย์หนึ่งพอดีให้มันสมๆนะครับ ปลาใหญ่เข้าดี ปลาจีนนะครับ สิลองเล่น ลองเล่นของใหญ่เบิ่ง กะทิ เป็นขวดใหญ่นะครับ บ่แม่นขวดน้อย เป็นตัวใหญ่เลย ห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าส่วน นมเปรี้ยวก็สิเป็น แปดร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดใหญ่เลย ต้องเล่นขวดใหญ่เลย สิออกเหนียวๆแบบนี้เลยครับ คือบ่ต้องผสมน้ำ ใส่ได้เลย พร้อมเลย ขนมปังนะครับ ยังเรายังบ่ได้ใส่ขนมปัง ขนมปังนี่แต่ก่อนก็บ่ใส่ดอก ขนมปังนี่เขาสิเพิ่มความเหนียวเฮ็ดให้เหยื่อร่อนช้าไวนะครับ ร่อนช้าลง ขนมปังสด ใส่ทีหลังนะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือเขาสิเฮ็ดให้เหยื่อร่อนช้าลงครับเฮ็ดให้บ่ละลายไวนะบ่เป็นเหยื่อฝุ่น เพราะว่าเราต้องการให้เหยื่ออยู่โดนโดนนะครับ เหยื่ออยู่โดน ใส่เบิดเลยครับ ถ้าอยู่โดนโดนโดนไล่ดีครับเพราะว่า จึงสู้กับปลาน้อยได้นะ ปลาน้อย ปลาน้อยมันเล่นอยู่ ปลาน้อยสิเข้ามากินเหยื่อนะครับ กินเหยื่อเขาสิตอดตอดไปเรื่อยๆแม่นบ่ นี่ล่ะมันสิเบิดก่อนปลาใหญ่ปลาใหญ่สิบ่ทันได้ถึง ก็คือ เขาสิเฮ็ดให้เหยื่ออยู่โดนนะครับ ขนมปังเฮ็ดให้เหยื่อแน่นอยู่โดนเหนียว ถ้ายังบ่เหนียวบ่พอนะครับเราก็ ซื้อขนมปังไปใส่หน้างานอีก ตอนนี้ใช้อยู่หลักหลักคือเป็น ของไอ้ ลุงนึกนะครับกับลุงนี่ล่ะ ใช้เหยื่อตกปลา ไปหน้างานเราผสมขนมปังอีกหน่อยหนึ่งครับเหนียวพอดีเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เป็นสูตรปลา ไอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นสูตรปลาจีนนะครับ คือหมักไว้ หมักไว้ปลาจีนปลาหยังก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าหมักบ่โดนนะ น่าจะอยู่ได้ ถ้าเป็นไปได้หมักแค่อาทิตย์หนึ่งก็ยังดี อาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ว่าบ่น่าฮอดนะครับ เพราะว่าไปตกปลาทุกอาทิตย์ ถ้าเข้ากะดึกนี่ก็ไปทุกมื้อนะครับ เกือบทุกมื้อก็คือเว้นไปมื้อใดพอมีแรงไปก็ไปครับ เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าไปอยู่คลองส่งน้ำได้ปลาหลาย ปลานิลมีแต่ตัวงามๆนะครับใส่ เดี๋ยวสิพาไปลองเบิ่งกับเหยื่อเรานี่ว่ามันสิเป็นจั่งใด หมักน่าจะได้คืนสองคืนนะครับ นี่แต่ว่าสิเหลือไว้ตกปลาใหญ่นะครับ ปลาจีน ไปลองเบิ่งว่าสิได้บ่ไปมื้อนั้น รอบนั้นอุปกรณ์บ่พร้อมครับ คือบ่มีไอ้ตัวเขาเอิ้นหยังอะ ทุ่นนะ ทุ่นแบบนี้ มัน มันก็เลยเฮ็ดให้กลมกลมแบบนี้ครับ กลมแบบนี้ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่อันนั้นนะครับ เราใส่หนัง หนังยางรัดเพื่อที่ให้มันทุ่นลอยอยู่ที่เราต้องการประมาณแขนหนึ่งนะครับ ประมาณแขนหนึ่ง ก็เลยผิดพลาดไป เดี๋ยวสิไปแก้มือใหม่นะครับ เป็นอาทิตย์หน้า อาทิตย์ที่ฮอดนี้ครับ นี่นะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันหน้างานครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เหยื่อตัวนี้จะเป็นเหยื่อลุงลุงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย.